สวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมกะมาหาน้องแนนครับน้องแนนบอกว่าน้องแนนกลับมาจากกรุงเทพครับ ใน หลายๆ ครั้งที่ผมเคยมาเฮ็ดคลิปของน้องแนนเนาะครับท่านผู้ชมก็คงจำน้องแนนได้เพราะว่าน้องแนนก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นอีกคนนึงครับแล้วก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็บ่ได้มาเว้าคลิปให้พี่เนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็คือมากลับบ้านมาปีใหม่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็บอกว่าฝันแล้ว
ใช
ครับก็คือเป็นฝันดีด้วย
่ ใช่ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวน้องเนียนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าน้องเนียนฝันว่ายังไงบ้าง
ค่ะ โอเค
ครับ
คือตอนแรกคือที่ฝันคือเราฝันเหมือนว่า เราเดินไปในป่า
ครับครับ
เราเดินไปในป่าแล้วคราวนี้เราอ่ะไม่ได้ตั้งใจว่าที่จะไปเก็บเห็ด
ครับครับ
ค่ะ แต่ก็คือว่า ในที่เราฝันอ่ะคือ เราเดินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งอ่ะเหมือนกับแบบเหมือนเราจะหลงป่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือเราไปเห็นเห็ด
ครับ
เห็นเห็ดละโงก
ครับ
ขาวเต็มเลย
ครับ
อ้าวราคานี้เห็ดละโงกคือ มันขาวก็จริงมันขาวมันเต็มเราก็เลยเดินอ้อมแบบคือความในตกใจของเรา
ครับ ครับครับ
ว่าแบบเห็ดมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือตกใจเราก็เดินอ้อมอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยทำไมเห็ดเยอะอะไรขนาดนี้คือไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
แล้วคราวนี้พอเดินอ้อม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 ไปเสร็จปุ๊บ เดินอ้อมไปข้างหน้า
ครับ
แล้วทำไมมันถึงมีรถคันหนึ่งโผล่มา ทั้งที่
อืม
ทั้งที่เห็ดก็คือว่าเห็ดที่เกิดอ่ะเป็นสีขาวๆจากเกิดในพุ่มไม้มันไปเกิดในกระบะเขา
ครับ กระบะรถ
ใช่เกิดในกระบะรถคันนั้นเลย
อืม
เพราะว่างวดก่อนหนูเคยฝันว่า ได้เก็บเห็ดเหมือนกัน
ครับ
แล้วหนูซื้อทะเบียนรถคันนี้ทะเบียนรถคันนี้คือมันทะเบียนรถ8693
8693
ใช่
ครับครับแล้วยังไงต่ออีกน้องเนียน
แล้วงวดที่ผ่านมาคือหนูถูก2ตัวมาแล้ว
ครับครับ
เพราะว่าหนูซื้อตัด3ตัวหลังเนาะ
ครับ
693แล้วหนูก็ซื้อ2ตัว บนล่าง
ครับ
9339คือกลับ
ครับ
หนูก็เลยมีโชคกับตัวนั้น
อืม
แต่งวดนี้ฝันอีก
ครับ
คือนี่แหละ ฝันว่าได้เหมือนกับคนเดินหลงป่าไปไม่ได้ตั้งใจไปหาเห็ด
ครับ
แต่ไปเจอเห็ดปวกแบบขาวมาก
ครับ
แล้วก็เป็นพุ่มใหญ่มาก
อืม
ใช่เป็นพุ่มใหญ่มากแล้วก็เดินอ้อมๆไปเราก็คิดว่าแบบมันจะมีเยอะคือเราก็ตกใจในความตอนนั้นก็เดินอ้อมๆไปแล้วดันไปเห็น
ครับ รถ
รถคันนี้อีกรถคันที่เราซื้อทะเบียนรถอีกคันนี้
จอดอยู่ ครับที่เราซื้อถูก
ใช่ที่เราซื้อถูกงวดที่ผ่านมา
ครับ 8693ทะเบียนรถคันนี้
ใช่8693
อืมแล้วพอน้องเนียนไป ไปเห็นรถคันนี้แล้วก็มีเห็ดขึ้นเนาะรถคันนี้จอดอยู่เนาะครับแล้วยังไงต่ออีกน้องแนน
ใช่ ตอนนี้คือมีเห็ดขึ้นหลังกระบะเลย
ครับครับ
ขึ้นหลังกระบะรถเลยนะ
ครับ
เพราะปกติตอนแรกเราจะเห็นเป็นพงหญ้า แต่เราเดินอ้อมไปเรื่อยๆ
ครับ
เดินอ้อมไปเรื่อยๆเหมือนเราเดินอ้อมไปหน้ารถเงี้ยแล้วเราไปเห็นป้ายทะเบียน
ครับ
แล้วก็เหมือนว่าเราเดินย้อนสอนกลับคืนมาเอ้าทำไมเห็ดมันมาขึ้นหลังรถกระบะคันนี้ได้
ครับ
นี่แหละ ตัวนี้แหละค่ะ
แล้วน้องแนนได้เก็บเห็ดไหม
เก็บ
อ๋อ
หนูก็เก็บใหญ่เลยเก็บเก็บเก็บคือตัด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 เก็บอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
คือแบบโอ้ยดีใจมาก คือไม่ได้มาหาเห็ดไม่ได้ตั้งใจเหมือนกับเราเดินไปในป่าที่ใดที่หนึ่งแต่เราไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ด
ครับ ครับ
แต่เรามาเจอเห็ด
ครับครับ
อะไรประมาณนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือน้องแนนก็ฝันแค่นี้
ใช่ เพราะว่า
พอเก็บเห็ดเสร็จแล้วก็ตื่น
ใช่เพราะแต่คืองวดก่อนอะคือเคยฝันแล้วทีนึง
อ๋อ เคยฝันเห็นรถคันนี้ด้วย
ใช่ไม่ได้ฝันเห็นรถคันนี้แต่คือฝันว่า
ครับ
คือเราฝันว่าเราได้เก็บเห็ด แล้วเราไปดูในทำนายเก็บเห็ดสีขาวเยอะมาก
ครับ ครับ
คือจะรู้เห็ดสีขาวเยอะมากก็คือว่ามันจะมีทำนายออกมาปุ๊บเป็น693
อ๋อ693
ใช่หนูก็เลยซื้อตัวนั้น
ก็เลยตัดซื้อ
ใช่แล้วก็ตัดซื้อสองตัว
คือ93
ใช่
ครับอืม
แต่คืนที่จะก่อนที่จะลงมาบ้าน
ครับ
ฝันอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือฝันคล้ายๆงวดที่แล้ว
เหมือนเดิมใช่แต่ตัวเนี้ยคือเห็ดขาวอะเยอะมาก
ครับ
แต่เดินอ้อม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 ไป
ครับ
มันดันไปเจอ รถคันที่เราเคยซื้อทะเบียนเขาอะ
ครับครับ
ใช่
ไอ้น้องแนนแล้วรถคันนี้นี่มันเป็นรถของใคร
รถคันนี้เป็นรถของลุงค่ะเพราะว่าหนูไปทำงานอยู่ชลบุรี
อ๋อ ครับครับ
ไปทำงานอยู่ชลบุรีมันเป็นรถคันของลุง
ครับ ครับแต่มันก็แปลกเนาะที่น้องแนนฝันแล้วก็เดินไปในป่าแล้วก็ไปเจอเห็ดเยอะแยะไปหมดแล้วก็พอเดินอ้อมไปแล้วไปเจอรถคันนี้จอดอยู่ แต่บนหลังกระบะรถเนี่ยมีเห็ดขึ้นอยู่เต็มไปหมดเนาะ
ใช่
ครับแล้วน้องแนนก็จำทะเบียนรถคันนี้ได้ด้วยก็คือ
ใช่
8693
ใช่
ครับ แล้วเลขตัวเนี้ย ก็คือน้องแนนเคยฝัน รอบที่มันออก93เนาะ
ใช่
ครับฝันเห็นรถคันนี้
ใช่
ครับมาฝันเห็นอีกแล้วหรือว่าเลขมันจะมาตัวเก่าเราก็ไม่รู้เนาะน้องแนน
หรือไม่ก็จะมาสองตัวหน้า
86 ใช่
86
86ส่วนเลข6ก็ให้ระวังเลข9ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ รอบนี้น้องแนนก็ถือว่าฝันได้เลขเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมถ้าน้องแนนตีตัวเลขน้องแนนจะตีตัวไหน
ถ้าเป็นหนูตีหนูก็จะเป็นตีทะเบียนรถเหมือนเดิม
อืม
ในความที่หนูมั่นใจคือหนูจะมั่นใจทะเบียนรถตัวที่หนูเห็น
ครับ ก็คือตัดเอาใช่ไหมน้องแนนคิดว่าน่าจะมาตัวหน้าคือ86
ใช่ค่ะ
หรือว่า89
ใช่
ครับ ส่วนตัวหลังก็คือ93
ค่ะ
ก็น่าจะเป็น63หรือว่า93หรือว่า 39 36อะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัดกลับไปกลับมา
ใช่
ถ้าเป็น3ตัวก็ 693
ใช่ คือ
693เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือมั่นใจในตัวนี้เลย
ครับ ครับ แล้ว น้องแนนจะตีตัวเลขที่ว่าตัวเองเก็บเห็ดด้วยไหม
ถ้าให้หนูตีจริงๆมันก็จะเยอะแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าพูดในสัดส่วนอะการที่ว่าเก็บเห็ดก็คือเก็บก็คือจะตีเป็น9อยู่แล้ว
ครับ อ
เห็ดืก็เหมือนจะเราจะตีเป็น5ใช่ไหมการเก็บเห็ด
ม ครับครับ
ก็คือว่าจะเป็น
95
95
อ๋อ
อ่ะในที่หนูตีนะคะ
ครับครับ ครับ
ในที่หนูตีก็คือว่าจะเป็น95
ครับ
เก็บก็9เห็ดก็คือ5
ครับก็คือน้องแนนจะตีตัวเลขคือทะเบียนรถ แล้วก็95เนาะ
ใช่
อืมครับครับ
แต่ถ้าบางคนถ้ามีดวงจริงๆ
ครับ
ปีใหม่นี้เนาะ
ครับ
หนูอยากให้ตีเป็นแบบนี้ เก็บก็คือ9
ครับ
เห็ดก็คือ5
ครับ ก็95
แล้วก็มือที่เราจับ
มือก็7
มือที่เราเก็บ มือที่เราเก็บ 5แล้วคราวนี้เห็ดตีไปเลย7แล้วมันตรงกับทะเบียนรถหนูเลย9557
มือก็5 อ๋อ อ๋อก็คือฝากตัวนี้ไว้อีกตัวหนึ่ง
ใช่
ก็คือ
ขอฝากตัวนี้ไว้ด้วย
95แล้วก็57
ใช่ค่ะ
เป็น4ตัวเรียงกัน
ใช่ค่ะ
9557ก็อย่าลืมตัด
ใช่ ใช่ค่ะ
95กับ57แล้วก็ 55
ใช่ คือใช่ คือเป็นทะเบียนรถของหนูเลย ตรงเลย
ครับครับ
คือ 9557ฝากตัวนี้ไว้ด้วยใช่ค่ะ
อืม ฝากท่านผู้ชมไว้อีกตัวหนึ่ง ครับ ก็ประมาณนี้เนาะน้องแนนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับแนวทางความฝันของน้องแนนครับงวดส่งท้ายปีเก่าก็คืองวดของวันที่30ธันวาคม65ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณน้องแนนมากๆครับ ที่มาแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะน้องแนนเนาะครับความฝันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ค่ะ
น้องแนนครับอวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชมหน่อยครับสำหรับ ปีใหม่นี้ครับ
ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภแล้วก็เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ
ครับ ครับ
กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข
ครับ
นะคะ ตลอดไปค่ะ
ครับสาธุครับน้องแนนครับ
ค่ะ
ตัดผมใหม่นะน้องแนนเนาะ
ใช่
เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ
ทุกคนน่าจะจำไม่ได้
ครับครับ รอบที่พี่มาทำคลิป ก่อนนู้นก็ไว้ผมยาวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ FC อาจจะจำไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับแต่อาจจะจำชื่อได้
ค่ะ
ครับครับโอเคขอบคุณครับน้องแนนจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณ ค่ะ <chuckles>